เอาละครับสวัสดีครับทุกคนผมชื่อชายอยู่เกม Need for Speed Most Wanted อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับรถคู่ใจของผมนั่นก็คือ อาร์ เอ็กซ์ Mazda อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น เนี่ยคิดตั้งนานนะชื่ออะไรไม่รู้ลืม รถขับบ่อยซะด้วย เรามาอยู่กับ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น นะครับผมวันนี้ผมก็ ไปไล่เก็บ quest มาไม่หมดนะครับโอ้โหเป็นอะไรที่แปลกมากที่หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงไล่เก็บ quest ไม่หมด เพราะว่าความมันมันจะเริ่มจากตรงนี้ยังไงล่ะ ผมเห็นว่าหลายๆคลิปมันสั้นไปนะครับเออก็เลยจัด quest เด็ดๆมาให้นะครับ เราจะมาดูความมันของผมกันว่าเราจะหนีตำรวจได้สักแค่ไหนนะครับ เรามี quest ที่ให้หนีก็คือ หนีให้ได้อ่าหกนาทีนะครับ หนีได้หกนาทีแล้วก็อันนี้น่าจะเป็น น่าจะเป็นอะไรไม่รู้ลืมแล้วเอาไว้ที่หลังกันแล้วกันแต่วันนี้ขอหนีกัน ก็คือต้องหลบ spike trap สองเหรอ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อันนี้ตำรวจ ตำรวจมีห้าคัน อันนี้ตำรวจต้องอ่า ต้องปัดมันออกใช่ไหมหรือยังไงไม่รู้ เดี๋ยวเราลุยไปเรื่อยๆกันนะครับ ขี่เขาวงกลมมา โอเค ไม่เป็นเราต้องห่วงนะผมขับ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น หนีได้มาชิวๆอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราจะไปเจอตำรวจตรงกลางนะครับ เพราะว่าเราจะไม่อยากให้หลุดเร็วนะครับ เราจะไปเจอตำรวจตรงนั้นเจอแล้ว โอเค ตอนนี้เป็นเลเวลสองนะครับ ตำรวจก็จะเปลี่ยนรูปลักษณะไปแล้ว ตามมาสิว่าอีหนู ตามมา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  มันไม่เห็นหรือมันยังไงวะ เออ นั่นแหละชนตึงๆหน่อย สวยเลยพี่น้อง มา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  เออ ชนสวยๆหน่อย มา รู้สึกว่าต้องให้ตำรวจมาไล่ล่าเราถึงห้าคัน โอเคได้อยู่ เราจะ save heat ไว้ก่อนดีไหมเนี่ย ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมไม่อยาก save heat ด้วยอะผมอยากทำให้มันเสร็จเลยอะ น่าจะรอดแล้วล่ะ โอ้โห รอดว่ะ เชี่ย โอ้โห ถ้างั้นก็เหลืออะไรบ้างอะ เหลือแค่ spike trap อันเดียวนะครับ แล้วก็ ต่อไปคือการแข่งขันทัดออก ผมว่าอันนี้เราไปแข่งแล้วก็ไปแข่งกับบอสแล้วก็จบเลย เช็ดเควันนี้แต่งเต็มไม่ไม่เคยเห็นรถแต่งเต็มขนาดนี้มาก่อนเลยนะ ปกติจะมีแค่ผมคันเดียวนะที่แม่งแต่งเต็มอยู่คันเดียวอะ ครั้งนี้แต่งเต็มเว้ย เอาเรื่อง แต่ก็จะไม่เอาเรื่องเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่ามีผมอยู่ถ้าเกิดนะ ตอนนี้การแข่งคัดออกนะครับ ซึ่งรถเรา top speed ไม่ได้แรงตั้งแต่ต้นนะ แต่ข้อดีของรถเราคือ top speed เราจะแรงในช่วงช่วงกลางเรื่องนะ ผมบอกเลยว่าเป็นรถที่ดีมากเลยนะครับ มาถึงกัดเข้าโค้งในชนแล้ว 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 โทษทีเพื่อน รถแรงเหรอรถมันเลย โอเคเดี๋ยวต้อง stop ให้ตรงตรงจุดนะครับ มันจะทำให้ไม่ติด slow motion นะ ซึ่งนี้เป็นข้อดีมาก ผมรู้เทคนิคนี้มาจากไหนเลยเฮ้อผมรู้เทคนิคนี้มาจากการดู YouTube <laughs> ผมไปดู YouTube มาแล้วผมเห็นพอดีนะแล้วแบบเอ้ย น่าสนใจ เป็นคอนเซปต์ที่ดีมากเลย การที่เราแบบกด slow motion ก่อนกระโดด มันคือสุดยอด moment ที่ผมไปดูมาแล้วเยี่ยมมากๆ ก็คือเป็นไอเดียที่ดีมากเลยนะครับ ไม่ใช่ไอเดียดิเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นอ่าการสอนที่ดีมากเลยนะครับ เพราะว่าผมชอบมากเลย ซึ่งเห็นได้นะฝรั่งเขาก็สอน ผมดูทั้งคนไทยทั้งฝรั่งอ่ะบอกเอ้ยเรียกฝรั่งไม่ได้ต้องเรียกชาวต่างชาติ ผมไปดูทั้งชาวต่างชาติแล้วก็คนไทยนะครับ เลยได้รู้เทคนิคนี้นะ เทคนิคการหยุดเวลาแล้วก็ตอนตอนกระโดดนะ โอเค แข่งกับบอสคนถัดไปตรงนี้เหรอเนี่ยโอเคนั้นลุยเลยก่อนครับ แข่งทางตรงแล้วแข่งเข้าเกียร์ใช่ไหม ได้อยู่นะ วันที่ฝนตก ไหลลมริมหน้าต่าง เธอเห็นฉันบ้างไหมเห็นแล้วล่ะแหมแหมขับ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น มาเลยอย่างนั้นเหรอ ฉันได้แค่กับบอสคนก่อนว่านายไม่ได้ขับคันนี้นี่ เออผมเปลี่ยนไปทุกรอบเลยครับ เปลี่ยนคันทุกรอบอย่างนั้นเหรอน่าสนใจ แต่ขอโทษทีนะ รอบหน้าก็คงเปลี่ยนอะแต่ที่บอกนะครับผมจะขาย อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น ทิ้งแล้วก็ขับคันใหม่นะ ก็อย่างที่บอกเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะตาม part รถมันจะไม่ซ้ำกันสักคัน เฮ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยเกือบ เมื่อกี้ผมดูนี่ไง เข้าโค้งตัว L ยัดมาก่อน บังหน้าไว้บังหน้าไว้ รถมันเหมือนจะแรง โอเคมันเบรกแล้วนะ เบรกเพราะอะไรไม่รู้ อุ๊ยเกือบ มองจากหลัง รอบนี้ต้องมองอ่ะ เฮ้ย ทางตันเกือบแล้วกูเกือบเลี้ยวไปหาแล้วเมื่อกี้ นึกว่าทางลัด เข้าโค้งมา เข้าโค้งหน้ามันโค้งตัวยูได้อยู่หรอก โอเค ตอนนี้ยังชิวๆอยู่นะครับ พยายามมองข้างหน้าดีๆนะ เพราะไม่งั้นผมจะดูไม่ออกว่ามันคือทางอะไร แหนชอบย้อนสอนด้วยเหรอเธอ เหมือนเราเลยอ่ะแล้วแซงไปด้วย กูเคยดูถูกรถคันนี้เยอะมากเลย แต่ไม่รู้เลยว่า เอ ไอ มันจะขับได้เก่งขนาดนี้ เอามึงเบรกทำไมเนี่ยกูชนเพราะอย่างนี้บ่อยมาก เก็บในตัดไว้นะครับ อย่าเอาหมดหลอด เก็บไว้ใช้ในอนาคตบ้าง รถ เอ ไอ แม่งเหมือนมีในตันสำรองเลยไอ้เหี้ย โหรถมันแรงมากเลยนะ ต้องรอจังหวะที่มันเบรกอะเราถึงจะแซงได้ จังหวะไหนไม่รู้นะ แต่จังหวะนี้กูรู้ว่ากูปัด กูชนเสาไฟฟ้ายับเลย ทางนี้ตรงได้ แต่จะได้ห่างมากนะถ้าห่างมากคือแพ้เลยนะ คือผมเจอบอสตัวหนึ่งอ่ะไอ้บอสที่ผมถ่ายให้ดูอ่ะที่ผมไม่ได้เปิดไมค์แหละ เออครับบอสตัวนั้นแหละ ไอ้บอสเอ่อ Lancer Lancer Nine อ่ะแม่งอย่างโกงเลยอ่ะคือผมแซงมันไปได้ไกลเลยนะอยู่ดีมันเร่งขึ้นมาแบบ ชิดๆผมเลยอ่ะแล้วพอตอนจะเข้าเส้นชัยมันชนะผมตลอดมากเลยอ่ะ ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะตอนนั้นรอบสองผมจำได้รอบสองแบบผมแข่งกับมันนานมากอ่ะกว่าจะชนะ คือรถมันเร็วแบบแปลกๆอ่ะเข้าใจไหมรถ เอ ไอ มันจะเร็วแบบเร็วแบบโคตรๆอ่ะ แต่หลายคนแบบใช้เทคนิคอะไรนะเทคนิคแบบเข้าเส้นชัยไปก่อนแล้วค่อยรีมาใหม่ใช่ไหมแต่ผมไม่ยอมเว้ยผมไม่ทำอย่างนั้นผม restart แล้วผมไปลุยกับมันใหม่อีกครั้งหนึ่งเลยว่ามึงกับกูเนี่ยใครจะชนะแล้วผมก็ชนะมันได้ด้วยอีโก้ล้วนๆนะ อย่างที่บอกนะครับก็ถ้าเรามีอีโก้เราก็สามารถชนะได้ทุกสิ่งนะครับ ชนอีกแล้ว ห้าสิบแปดยังครึ่งๆอยู่นะครับ เราต้องทำความเร็วตรงนี้ให้ได้นะ ซึ่งเป็นข้อเสียเลยนะค่าทางนี้ไม่ทางยาวล่ะ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น เรามีโอกาสชนะสูงมากๆเลยนะครับ ค่าทางนี้เป็นทางยาวนะผมต้องยอมรับว่าเป็นทางยาวนะไม่ใช่ทาง แบบเลี้ยวโค้งเลี้ยวซ้ายนะ รถเราจะมีโอกาสชนะมากถ้าเราถึงอัตราเร่งที่พอสมควรนะ เราจะทิ้งมันไม่ทิ้ง ทิ้งแบบไม่เห็นฝุ่นแล้วกันอะแต่ว่าตอนที่ผมไปแข่งอะรถผมนะมันมันเร่งทางตรงได้ดีนะแต่เสียคือทางโค้งมึงไม่คิดจะโค้งให้กูเลยเพราะว่ามึงเสือกหมุนสี่ล้อไงแล้วผมก็เลยแบบโอ้โหมึงหมุนสี่ล้ออย่างงี้กูก็จบสิครับรออะไร แต่อย่างที่บอกผมก็ผ่านมันมาได้นะเออถึงแม้รถ เอ ไอ มันจะแปลกๆก็เถอะ มึงเร่งได้ยังไงไม่รู้ขนาดกูแบบ เร็วขนาดเนี้ย ผมจำได้เลยว่าเลนเซอร์ผมแบบบิดได้เกือบสามร้อยเลยแต่แบบมึงยังตามกูทันอีกเหรอ <laughs> อย่างนี้แหละมึงยังตามกูทันอีกเหรอเอาจริงปะเนี่ย รถมึงเร่งได้เท่าไหร่เนี่ยสามร้อยเหรอทำไมมันดูเร็วๆวะเนี่ยอย่างรถอย่างรถผมเนี่ยเร่งได้สองร้อยเก้าสิบแล้วใช่ไหม แบบเขาจะในตราปีก็เกือบสามร้อยอ่ะไม่สามร้อยไปเลยอ่ะอาจจะสามร้อยสองก็ได้ คือมันเร็วอยู่นะเว้ยแต่รถ เอ ไอ มันก็ยังเสือกตามทันอ่ะแบบในจังหวะที่เราพลาดอ่ะไม่เร่งตามทันแบบขีปนาวุธอ่ะแบบเฮ้ยมึงทำได้ยังไงวะรถมึงมีในตัดพิเศษปะเนี่ย แต่เราก็ชนะมาได้ ต่อไปเป็นการเข้าเกียร์นะครับเข้าเกียร์นี่โอ้โหเชี่ยกูโคตรเกลียดเลยการเข้าเกียร์อ่ะคือมันเหมือนกับคุณเคยเล่นเกมแบบพวกแบบสไลด์ไหมเหมือนโซนิกอะสไลด์ซ้ายสไลด์ขวาไม่อย่างนั้นเลย เราเข้าเกียร์ไม่พอเราเราต้องมาหลบรถอีก อันนี้ผมตัดทิ้งไปเลยนะเพราะว่าผมเล่นไอเกมนี้จนชำนาญแล้วแม่งเลย yes มันไส้คันที่ชะมัดเลย กูชนมึงแน่ทั้งวันอ่ะกูพูดเลยก่อนให้กูไม่ถ่ายกูก็กลับมาชนมึงได้ทั้งวัน หนึ่งเลยคือหมั่นไส้สองเลยคือมึงจะจอดรอทำครัวถอนเกียร์ ลองดูก็ได้อะเบรกแล้วถอนเกียร์ มันจะทันหรือวะ เรายอมเสี่ยงถอนเกียร์เลยนะ เรายอมเสี่ยงเบรกเบรกเลยเมื่อกี้ผมยอมเบรกเลยนะ เพราะว่าถ้าไม่เบรกเนี่ยคือชนแน่ๆผมเลยเบรกเลย นี่สินะเบรกเขามีไว้ใช้หยุด นี่เขาสอนผมแล้วการจะรอจนเราเจอมุ่งแต่ ดับเบิลยู ไม่ได้ กด S กับ Space Bar บ้างนะมึงอะ